จ้
ค่
ค่ะคุณแม่นี
า
ะ
โอ้ย
มาตาม
เออ
หาโทรตามมื้อนี้จังได้ก็ต้องมาให้ได้ว่าซั่นแม่
แมน
จับจูดมาเลยเด้นี่
เที่ยเดียวแล้วสุดท้ายเลยบ่
แม่น
แมนจ้า
นี่แหละมันจังขังเพราะว่าทุกเทื่อเฮาบ่ได้มาโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้าจ้า
จ้ะ แม่
FC ก็ถามทาเลขวิ่งแม่นี่ว่าสั่นบ่มีบ่งวดนี้ทาเบิ่งอยู่ดิว่าสั่น
แม่น
FC ว่ากันเลยว่าโอ๊ยมือสุดท้ายแล้วบ่มาก็คือสิบ่ได้
แม่น
ไม่มาไม่ได้ ต้องมา
มาช้าดีกว่าไม่มานะแม่เนาะ
แมน
แสดงว่า ดวงสมพงษ์กันอยู่เพราะว่ามาบางเทื่อแม่นี่สิบ่อยู่บ้าน
ต้องโทรก่อนเด้เฮา
จ้าบัดนี้มาฮอดนี่อยู่พอดี
จ้ะ
มาแต่หั้น
อืมมาแต่วัด
ว่า ว่า อั่น ล้างรถบ่ทันแล้ว ล้างรถว่าสิไปหาหมอมื้ออื่น
โอ
โอ้
้
เห็นบ่
เกือบแล้วตัว
พาคุณตาไปหาหมอนะแม่เนาะ
ไปหาหมอ หมอนัดกายภาพ
อืม
วันหนึ่งถ้าฟังดีๆเลขวิ่งแม่นี่เขาทั้งหมดทั้งรางเนาะแม่นี่บอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันแม่นี่ไอ้หากับหกเนาะ
แม่นจ้า
นั่นล่ะ
ก็เลยว่าห้ากับหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
จ้าแม่นแม่
อืม
งวดนี้ได้แล้วฝันไปแม่
ก็ฝันอยู่ ฝันว่าอั่น วันโกนหั้นล่ะ
จ้า
อืม
จักไปหยังแต่ว่าหั้นได้จับหนูตัวหนึ่ง
หนู
หนูหนูกับหนึ่ง
จับหนูมือเป็นหาดิหาหนึ่งบ่แม่
ตัวหนึ่งอีก แม่นหาหนึ่งว่ะ
ก็ตีไว้แต่บานนี้
จัก จักมันสิเป็นหยังแหล้ว
จับได้หนูตัวหนึ่ง
จ้า
หนูนั่น
เออ
จับสองมือบ่จ้ะแม่หรือว่าจับมือเดียว
จับตัวมือเดียวแล้วมันมันมี มีหนูสองตัวแต่ว่าจับตัวเดียว
จับได้ตัวเดียว
อ
อื
ื
ม
ม
จั่งใดคือไปจับมันบ่ย้านมันกัดมือบ่ซั้นเดะ
จับได้บ่บัดนี้แม่
อืม
ได้หั้นแหล้ว
นั่น
นั่น
หาหนึ่งบ่
นั่นตัวจับมือเดียวพร้อมนี่
จักแหล้ว
แม่น
มือเป็นหาเด้
แต่ว่า อั่น เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดมันก็ตัวเดียวกันอยู่เดะ
นั
เจ็ด
นั่
่น
นหนึ่งกับเจ็ดเขียนก่อนเด้อบาดนี้
แม่นเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอถามแม่นี่ก่อนว่าจิฟันโตใดสำหรับเลขวิ่ง
เออเพิ่นสิเออเพิ่นสิเพิ่นสิตีตัวใดซะนี่อย่างนี้
เออ
ว่ามันสิตีเอาตี
หนึ่งกับเจ็ด
มีแต่เฮา
เอาที่เฮาก็ได้
ตัวเดียว
ที่ตีอยู่นี่
แม่นเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนั่นแหล้ว
อืม
วันนี้วิ่งแม่จะวิ่งตัวใดตา
ว่าสิวิ่งหนึ่งตั่ว
วิ่งหนึ่งเนาะแต่ว่ากับ
ก็แล้วแต่
อืม
อั่น FC มักอยู่แล้วติ
กันกัน กันเจ็ดไว้นำเนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่น
เพราะว่าแม่นี่ว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
ว่าเพิ่นว่าคือให้ อั่น มาสองตัวมันก็แล้วแต่เพิ่นสิให้
จ้า แม่นอยู่จ้ะแม่
อืมนี่
อืมฝันคืนเดียวบ่จ้ะแม่งวดนี้มีฝันแค่คืนวันโกนมื้อเดียวบ่
ฝันคืนเดียว
โอ
คัน้ให้คือให้แล้วเลยบ่โค้งสุดท้ายรึบ่โค้งสุดท้ายก็ให้เท่านั้น
เที่ย
จ้า
มัน
เดียวจบ
ถ้าแม่จะตีล่ะ ในส่วนละทีของแม่นี่ จับหนูแม่ตีเป็นหยัง
ก็ว่าเลยว่า อั่น หนึ่งหยังน้อว่าซั้น
อ๋อแม่ก็คิดหนึ่งคือกัน
ก็เลยว่า
อ๋อจ้ะ
อยู่ หนูเป็นหนึ่งอยู่แม่นบ่จ้า
หนึ่งหยังน้อว่าซั้นก็ว่าอยู่
หนึ่ง
แต่ว่ามัน
จ้ะ
อืม
เป็นหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันหั้นนะ
แม่นอยู่
จ้าจ้า
จับนี่ก็เป็นเจ็ดอยู่เด้
แม่นจับ
อ๋อแม่น
จั่งว่า
กับเจ็ด
แม่นแม่นจับก็เป็นเจ็ดคือกันนี่
ก็แล้วแต่ อั่น FC สิตีเอาตั่ว
หนึ่งเจ็ด
ห่าลางคนเพิ่นก็ บ่คือกันนะเนาะ
แม่นแต่
อืม
มักไผมักมัน
ว่าแบบ แม่นบางคนเพิ่นได้ฟังหาเดียวมันก็ไปจับเอาเองเนาะ
จ้า แม่นแม่น
แม่น
เอาอันนี้เอาส่วนตัวของแม่นี่ดีกว่าเนาะว่าแม่นี่สิตีว่าจั่งใด
เนาะ จั่งใด จั่งใดคือได้ไปจับหนูซั้นเดะ
คิดว่าไม่ได้ตีหนึ่งเจ็ดตอน
จักสิจักสิหนึ่งเจ็ดรึหนึ่งหยังแหล้วติ
นะ
นั่นนะเขียนไว้เลยดีกว่าหนึ่งเจ็ดเนาะแม่เนาะ
สายวิ่งสายแล่น
หนูก็ว่างวดนี้มีหนึ่งหนูว่า ในความรู้สึกหนู
งวดนี้เป็นเป็นงวดที่เจ็ดเนาะ
จ้า
จ้าตั้งแต่อันปีใหม่มา
ถ้าเขางวดนี้เป็นงวดที่เจ็ด
ถ้ามันหลุดมันสิหลุดแค่เที่ยเดียวแล้วมันก็ไปต่อ
อืม
แต่ว่าแต่ปีใหม่มานี่บ่ทันได้หลุดเนาะ
แม่นค่ะ
จ้า
บ่ทันหลุด
แล้วแล้วเลขธูปแม่ไปขอปู่ได้จุดบ่จ้างวดนี้
ได้จุดอยู่
ได้แต่ทายไปนำบ่
เอาอั่นไปจุดมื้อวันพระเลยมื้อ
จ้า
งวดนี้ เพราะว่าว่างมื้อนั้น
จ้ะ อืม
วันพระใหญ่พร้อมเนาะแม่นบ่ที่ผ่านมา
ถ้าบ่ว่างมื้อนั้นคือบ่
มันที่ยี่สิบ
สิไปเอาวันโกน
ยี่สิบห้ายี่สี่เนาะยี่สิบสี่เนาะ
จ้า แม่นแม่น
ยี่สิบสี่
แตะเก่านี่เลขทูปนี่แม่นอยู่เดะ
จ้ะ
แม่นจ้า
ไปอั่นไปรำบวงสรวงให้ปู่แล้ว วันที่ยี่สิบสี่ก็เลยมาอั่นจุด
จ้ะ
ไปขอปู่นำเพราะว่ายี่สิบเอ็ดไปรำบวงสรวงพระนารายณ์เนาะ
จ้าจ้า
ไปรำให้ปู่ไปฮอดย่าก็มาเดะบัด
เอ้าย่า
อืม
ย่าก็ไปนำ
มาซุนบ่จ้าแม่
ย่าไปนำอยู่ในพระนารายณ์เพิ่น
โอ
ค่ะ
ย้านลูกห้ลานบ่ไปรำให้
โอ
อืม
้
เพราะว่ายี่สิบรำอยู่หั้นแล้ว
อืม
จ้า
ยี่สิบเอ็ดเลยไปรำอยู่พู้น
อืม
เพราะว่าไปรำทุกปีพระนารายณ์น่ะ
พระนางให้บวงสรวงเนาะแม่เนาะ
ไปบวงสรวงบ้านเจ้าของนี่ก็สิบวงสรวงคือกันรำบูชาปู่
อืม
เมื่อใดจ้าแม่เพิ่นลำ
ก่อนหมอลำสิขึ้นฮ้านวันที่สิบห้า
สิบห้าคือกันเนาะ
สิบห้า
โอ้สิบห้านี่เป็นบุญหลายอีหลีเด้
ก่อน ก่อนหมอลำจะขึ้นห้าน
แม่น
หลายบ้านเนาะ
คนเลียบ คนเลียบเพิ่นก็มาบอก ว่าเพิ่นสิรำบวงสรวงเพิ่นมาเอิ้น
มื้อเดียวกันบ่แม่
โอ้ เพิ่นสิรำวันที่เก้า
วันที่เก้า
อืมวัดบ้านคอนเลียบติเพิ่นเป็นบุญวันที่เก้าบ่แม่
วันที่สิบสิบหก
โอ้ แต่ว่าวันที่เก้านี่บวงสรวงวันที่
เราจะบวงสรวงวันที่เก้า
แม่น
เก้า
เพิ่นบวงสรวงวันที่เก้า
ห้าสิบหกตัวนี้ต่อกัน
เพิ่นมีงาน
สิบห้ากับบุญบ้านหนูคือกันเด้
บ่
มันทน
แม่น
เอาขึ้น
บุญร่วม
ของบุญรวม
บ้านใหม่
กันหลายบ้านเดะ
มิตรพุ่นเด้
บ่
วันที่สิบห้า
ขึ้นบ้านใหม่แล้วบ่
แม่น ซุปเปอร์พี่คณะดังก็เล่นอยู่บ้านดอนเขืองนี่อีก
แน่
แตกคักแตกแน่
ตายจักสิ ไปไส
แตกคักแตกแน่
เลขธูปน่ะติแม่
แม่นพู้น
โอ้
โอ้ย
ศูนย์แปดแปด
แตกอีหลี
เห็นบ้า
เห็นแล้วเนาะพุ่นน่ะ
น
แปดกับสามตัวเดียวกัน
ก็แตกคักแถวหันนี่
นั่น เลขธูป
แต่ว่าอั่น
แปดเก้าสามตัวเดียวกัน
อาจารย์อยู่วัด
ศูนย์แปดแปดบ่
อาจารย์อยู่วัดเพิ่นฝัน
แม่นหนูก็เห็นศูนย์แปดแปดแต่ก็คือแม่นี่ว่าแปดกับสามตัวเดียวกัน
อืม
อาจจะเป็นศูนย์แปดสามก็ได้
แมน ผ้าเครื่องดิ
อืม
แน่นปลาเคืองจ้ะ
ผ้าเครื่อง
อาจารย์เพิ่นฝันว่าอั่นสองเรือนนี่เป็นงานแต่ว่าไปค้างหม้ออยู่เรือนนั้นว่าซั้น
เฮียนนั่นบ้านเลขที่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
อา นั่นบ่แม่
แม่นเรือนอั่นพี่สาวนี่ล่ะ
ข้างๆนี่บ่ โอ้
คนหลายหลายว่าซั้น
แล้วของแม่เท่าใดนี่จ้ะ
หนึ่งศูนย์สาม
อ๋ คือคือคือไกลกันแท้
แล้วหนูก็ยังมักเก้าเจ็ดอยู่แต่ว่าหนูคือบ่ฝัน
แต่ว่าไปต้ม สองเรือนนี่เป็นงาน แต่ว่าไปไปค้างหม้อเรือนนั้น
ไปข้างหมอเฮียนหลังนั้น
อืม
เรือนหลังนั้นบ้านเลขที่พี่สาวน่ะเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด อันนี้ศูนย์สามก็งามอยู่เดะเนาะ
อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่เรือนนี้ศูนย์สาม
อืมศูนย์สาม
เพราะว่า
เดี๋ยวหนูขอจักหน่อยจ้ะ
เพราะว่า อั่น อยู่นี่หลังหลังบุญหลังบุญเดือนสี่สิไปรำถวายปู่นะเฮ็ดต้นเงินสี่ต้น
เดี๋ยวแต่ อืม
ไปบูชาปู่
จ้ะ
บนปู่ไว้เดะ
อันนี้นะติแม่
อ้าเหลี่ยม
แม่น
อ๋อ
รถแห่ก็ความเขียว
จ้ะ
คือเหลี่ยมแท้
เห็นบ่
เอ้าเห็นบ่เห็นแล้วก็อันนี้เอาดอกจดจดไว้อยู่
แตกคักแตกแน่วะ งามคักบ่
หนู เขียนศูนย์แปดแปดศูนย์แปดสามแล้ว
งาม แตกพร้อมงวดนี้
แต่ว่าจุดอยู่เรือนเพิ่นให้
ศูนย์แปดอะ
งาม
เพิ่นให้สี่สองมันออกสี่สามเนาะ
แม่นแม่อุ้ยปูบังตัวนี้
อยู่เรือนนี่
แม่น
ปูบังตัวหนึ่ง
ก็เลยว่าขอนำอั่น
แต่ว่างวดสี่สองเมื่อกี้มันดังแล้วแม่
โอ๊ยมันก็เลยออกสี่สามบ่
แม่นแม่น
สี่สองกับหาสามเมื่อ
กับหา
จ้ะ
กี้นะ
สามดัง
ดังแฮง
ดัง ดัง
แม่ก็ได้สี่สองแม่นบ่สี่สองหกบ่
จ้ะ
จ้าแล้วก็เลขจับคู่แม่จับไอ้ที่ว่าอายุอันนั้นเนาะหาสองหาสามอีก
ห้าสองห้าสาม
โอ
ถ้าลองหาสามน่ะแม่สิได้หลายอยู่มัน
้
แม่น
สลับกันอยู่เนาะน่าจะว่าเก้าห้าสามจังซี่นี่อุ้ยคนถูกหลายเลยล่ะ
เอ้า
แม่น
ก็แล่นหาแต่ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันแหล้ว
อื ม
อืม
ผู้ลางคนเขาก็สิตีห้าเก้าตั่ว
จ้ะ
จ้า
แม่นแม่น
แต่นี่ให้ลูก อั่น เห็นคักคักแหน่เด้อปู่ว่าซั้นออกมาก็เขาคือแตกคักแท้ซุเที่ยบ่แตกเดะแม่นบ่
ปู่บอกว่าแตกแล้ว
แตกแล้ว
แตกสิบ่แตกลักษณะนี้ แตกน่ะ
เออ
แม่น
ออกจั่งซั้นแม่นบ่
ตัดถิ่มเลยเนาะอันนี้แตกพาเครื่อง
อันนี้
พาเคืองเลย
ลงมาเลย จ้ะ
สามกับแปดตัวเดียวกัน
ศูนย์แปดแปด
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า แตกสามตัว
แม่น
นี่เอ้าแม่นแตกทั้งสามตัวอีหลีโอ้
แตกเบิดทุกโตอีหลี สามโตเลย
อ่า
เนาะ
สามตัวแตกคักๆตัวนี้
จ้ะ
แม่น
อืม
ก็เลยว่าสิให้ลูกไปโปรดภัยมนุษย์ก็ให้ลูก
อืมก็บ่แน่เด้อแปดแปดวันเนาะ
เด้อปู่เด้อว่าซั้น
ค่ะแม่เอาลงนั่นก็ได้จ้ะเว้าถึง
คืองามโพดเนาะ
อันนี้นั่นแม่จุดครั้งเดียวเล่นบ่จากงวดนี้
แม่น
โอ้ขอเทียเดียวเลย
ขอเที่ยเดียว
อืม
ขนาดล้มลงหักจุดเบิดแล้วแตกแล้วน่ะล้มลงไปก็ก็ยังเอาขึ้นมาก็ยังอยู่คือเก่า
โอ
อืมปกติ้แล้วลงน่ะมันสิสลายไป
อยู่แบบเก่า
หายไปเลยเนาะ
เลยเนาะแม่เนาะ
เราสิเอาขึ้นบ่ได้แม่นบ่
แม่น
จ้า
แม่นเราไปแตะบ่ได้แล้วพังเบิดแล้ว
มันก็สิวางอยู่หั้นล่ะ
สิย้านลูกบ่เอามาออกคลิปบ่ซั้นดอก
ติดขึ้นมานำคือเก่าติ
แม่น
อืม
แตก แต่ว่าเอ้าคือหลุดว่าซั้นก็เลยเอาขึ้นมา
ค่ะ
เอาขึ้นมามาตั้งไว้ก็เลยถ่ายรูปเอา
อืมก็เลยเป็นแตกจั่งซี้ซ้ำ
แตกอยู่แล้ว
โอ้แล้วก็จับขึ้นมา
แม่น
แม่น
ป๊าดอัศจรรย์
ที่แรกแม่นี่ยังบ่ทันได้ถ่ายรูป
เนาะ อืมๆ
บัดนี้มันหล่นลงไป
มันแตกแล้ว
มันแตกก่อนนั้น
หั่นล่ะ บัดนี้ก็เลยยกขึ้นมาย้านอ่าแม่นี่ว่าย้านปู่ย้านเราบ่เห็นว่าซั้น
อ๋อ
ย้านพี่น้อง FC บ่เห็นบ่อย่า
หยิบขึ้นมายังคือเก่าอยู่หั้นน่ะ
แต่ก็แปลกเดะคันแม่นนั่นมันก็จะหมุนไปเบิดเนาะคันได้ล้มลง
แม่นจ้ะ
ให้หลานเด้อปู่อย่าปิดอย่าบังลูกหลาน
แล้วต้อง ค่ะ
แตกแต่บ่ทันนั่นมันแตกแล้วค่อยล้มบัดนี้ก็แล้วขึ้นมา
อืม
มัน อั่น เราสิไล่ขึ้นไปทางซี้ก็ได้เดะ แปดแปดศูนย์
แต่ว่า
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามันบัดนี้มี
สามสามศูนย์
ปู่ ปู่ผู้หนึ่งเพิ่นบอกเนาะ เพิ่นคือว่าศูนย์น่ะ ระวังมันมีหางเด้อว่าซั้น รู้บ่
ไป
ปู่นั่นเพิ่นเคยบอกน่ะ
มีหางละ
ศูนย์มีหางน่ะ
ก็เป็นหนึ่งไง
เพิ่นต่อให้น่ะ ระวังมันสิมีหางเด้อศูนย์น่ะ
ศูนย์เป็นยังไง
เป็นหยัง
เป็นหกตั่วเนาะ
โอ้มันจะกรีดลงมา
โอ้
อา
เอ้ยกันออกศูนย์หกนี่งวดนี้เด้
อือ
เออนั่นนั่นโอ
อ
แตกครึ่งเลย้ติ
อืม
นั่นล่ะ เพิ่น เพิ่นเคยตีให้ว่า
จ้ะ
แต่ว่าเลขสามกับเลขแปดมันตัวเดียวกันเนาะ
ศูนย์มันจะมีห่างแต่
จ้าแม่นแม่น
เอาให้แม่โชว์นี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าอ่าหนูหนูว่าสิถามมันวนไปความฝัน แม่เพิ่นตี17แต่ว่าหนูว่าน่ะ ขอเขียน15ไว้นำแหน่ได้บ่เพราะว่า
ติดแหน่
เอามือกำ
เนาะมือกำแหมเนาะกันไว้แหน่จักหน่อย อ่าสำหรับเลขฝัน
พี่น้อง FC ว่าตัวใด
อันนี้คือ
เพราะ
เนาะ
เฮาตี
ว่ามือมัน
จ้ะ
เอาเอง
สิห้าอยู่แล้วเนาะ
แม่น
โอ้ก็บีบคอไว้อย่างดีพุ่นน่ะจับได้
พู้นน่ะ จับข้างเดียวพร้อมเดะเอามือเดียวจับหนูตัวหนึ่งนะคะ
พู้นน่ะ
หนูว่าแม่จะถือก็เหรอทั้งฝันว่าเป็นงานเนาะบ้านก็เป็นงานเนาะอืม
อืมโอ้แม่นแม่นแม่น
พระเพิ่นฝัน
โอ้ฝันว่าบ้านเป็นงาน
ฝันเกี่ยวว่าบ้านสองหลังนี้
เรียกแม่นี่สิเข้า จ้ะ
จ้ะ
เป็นงานแต่ว่าไปข้างหมอเรือนนั้น
เป็นงาน
เออ
บ้านเลขที่ตรงนั้นก็คือเก้าสิบเจ็ดนะแม่เนาะ
เก้าเจ็ดแต่ว่าแม่ก็สิเป็นอีหลี แต่ว่าหลังพู้นวันที่ยี่สิบพู้นค่อยสิเป็น
โอ
ค่อยสิมีงาน
้มีงานอีหลี
เฮ็ดงานบุญบ่แม่
เฮ็ดต้นเงินบนปู่ไว้นำให้พ่อ
อ๋อ
โอ
ต้นต้นเงิน
แล้วก็เอารถแห่มาพร้อม
้
โอ้โหสิมีงานอีหลี
จ้ะๆ
ที่ว่าปู่อยู่วัดเพิ่นฝันล่วงหน้าแล้ว
อ๋อ
เที่ยหั้นไปข้างหมอเรือนนั้น
ค่ะ
เรือนนั้นบ้านเลขที่เก้าเจ็ด
หมอ
แต่เรือนนี้หนึ่งศูนย์สาม
แม่น
เอา
อืม
อยู่ในนี้เรียบร้อย
เห็นบ่พี่น้อง FC เห็นบ่
โอ้งวดนี้
เห็นค่ะแม่ก็ซุ่มเอาก็ได้
งวดนี้แขนๆเลยเนาะ
จ้ะ
เลขวิ่งนี่บ่เคยพลาดนะคะงวดนี้แม่นี่ฟันให้ที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าก็เว้าหลุดปากออกมาว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน ก็เลยเขียนทั้งสองตัวเนาะ
ค่ะ
ส่วนเลขฟันนี่ส่วนตัวแม่นี่เพิ่นตีเป็นหนึ่งเจ็ดแต่ว่าหนึ่งหานี่ทั้งเซียนซองทั้งใจบุญนะคะ
แอดมิน
คือเคยสัมผัสผู้นั้นผู้นี้มานะคะถ้าหนูนี่เป็นหนึ่งถ้าได้กำนี่เป็นหาโลดเพราะว่ามือเป็นหาก็เลยขอกันแม่แน่หนึ่งหานะคะ
แอดมินตี ค่ะ แม่น
ส่วนเลขทูบนะคะ คือจังที่ FC เห็นนั่นละมันแตกพาเคิงนะคะ แต่ว่าขั้นเบิ้งดีๆ ก็จะเป็นเลข 088 นะคะ แต่ว่าแม่นี้ก็ฝากย้ำด้วยนะคะว่า 8 กับ 3 ตัวเดียวกันเนาะเพราะว่ามันพาเคิงตรงกลาง 8 พอดีนะคะ
อืม
ขนาดล้มลงยังบ่แตกเนาะ
และ แมนจ้ะอันนี้ก็ถ้าความฝันนะคะของแม่นี่ที่เว้าสู่
จ้ะ
FC ฟังนี่ FC เคยฝันในลักษณะนี้สิตีเป็นจังใดนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันน้ำแน่นะคะ ได้ตัวใดกะแบ่งปันกันน้ำแน่เนาะเอากะชัดเจนนะคะโค้งสุดท้ายแม่นีนะคะฝันแม่นนะคะแหม
มืออื่นก็เป็นมือตัดสินนะแม่เนาะ
จังว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเด้อค่าหลุดไปก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
แนวทางคุณแม่
แม่นจ้าแม่ แนวทาง.